ซื้อกล้องตัวแรก จับกล้องครั้งแรก ต้องรู้อะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ ซื้อกล้องมาและจับกล้องครั้งแรก จะต้องเรียนรู้อะไรนะครับ ถ้าจะเอากันแบบจริงจังก็คือให้อ่านคู่มือนั่นแหละครับ อ่านแบบคร่าวๆก็พอ แต่ว่าอยากถ่ายและจะต้องรู้อะไรบ้างนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ ก็ต้องรู้ นี่แหละครับ เขาใส่แบตเตอรี่ตรงไหนนะครับ ใส่แบตเตอรี่ตรงไหน ใส่การ์ดตรงไหนนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้ออย่างที่บอกครับ ดีไซน์มาไม่เหมือนกันนะครับ อย่างตรงนี้ใส่การ์ดตรงนี้ครับ แบตเตอรี่อยู่ฝั่งนี้ รุ่นนี้ก็แตกต่างไปอีก เป็นแบบแป๊กอย่างนี้ แบตเตอรี่ การ์ดนะครับ ตัวต่อมาที่ต้องเรียนรู้นะครับก็คือการเปลี่ยนเลนส์นะครับ ปุ่มเปลี่ยนเลนส์อย่างรุ่นนี้ กดแล้วบิดซ้ายนะครับ การใส่เลนส์มีปุ่มขาวๆตรงกันแล้วบิดขวาครับ เพราะว่าในการดีไซน์กล้องอย่างที่พูดนะครับ เขาจะดีไซน์มาไม่เหมือนกันนะครับ อย่าง Canon เนี่ยก็จะบิดหมุนออกบิดซ้ายหมุนเข้าบิดขวา รู้สึกว่านิคอนเนี่ยก็จะสลับทางกัน หมีนี่ผมก็ไม่คุ้นกับโซนี่นะ ก็จะมีการดีไซน์ไม่เหมือนกันก็แล้วกันนะครับ ให้เข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับ ตัวต่อมาที่ต้องรู้นะครับ ก็ต้องรู้ปุ่มเปิดปุ่มปิดนะครับ เพราะว่าตำแหน่งเนี่ย อย่างกล้องตัวนี้ 100D นะครับ ตำแหน่งอยู่ตรงนี้ on off แล้วก็ถ้าจะเป็นสวิตช์ไปวิดีโอก็สวิตช์ push ไปเป็นก็จะเป็นโหมดวิดีโอนะครับตัวนี้มาอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ไม่เหมือนกันครับ กล้องตัวนี้ก็เหมือนกัน ก็อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเปิดกล้องมาได้แล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องทำความเข้าใจก็คือเรื่องของการลั่นชัตเตอร์นะครับ กล้อง DSLR หรือ mirrorless นะครับ การลั่นชัตเตอร์จะมี 2 จังหวะนะครับ จังหวะแรกคือกดไปครึ่งหนึ่ง กดไปครึ่งหนึ่งเพื่อให้กล้องทำการโฟกัสครับ เมื่อกล้องโฟกัสเสร็จก็กดซ้ำลงไป จึง กดครึ่งหนึ่งโฟกัสได้ยินเสียงติ๊ก อันนี้เราตั้งค่าให้มีเสียงติ๊กนะครับ ติ๊กโฟกัสเข้าถึงจะติ๊กให้เราแล้วก็ลั่นชัตเตอร์ไปนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ โฟกัสเข้าก่อน กดไปครึ่งหนึ่งก่อน ถึงจะลั่นชัตเตอร์ได้ กดทีเดียว ก็จะโฟกัสไม่เข้า ถ้ากดไปครั้งแรกแรงๆไปเลยเนี่ยครับ ยังไงก็จะโฟกัสไม่ทันเข้า ก็จะถ่ายไม่ได้นะครับ ต้องติ๊กก่อน ถึงจะกดได้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตุ่มมันก็จะไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง อ้าวลืมเปิด ครับ เมื่อเราสามารถลั่นชัตเตอร์ได้แล้วนะครับ ตัวต่อมาที่ต้องรู้เลยนะครับ แล้วก็สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือ จุดโฟกัสครับ ถ้าเป็นในโทรศัพท์มือถือเราก็เอามือจิ้มเอานะครับ แต่ว่าในกล้องDSLR เขาจะมีจุดให้อย่างนี้นะครับ เป็นจุดๆแล้วเราก็เลื่อนเอาว่าเราจะเลื่อนไปตรงไหน ซึ่งแต่ละรุ่นมีการเลื่อนตำแหน่งการเลื่อนปุ่มเปิ่มอะไรต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันครับ ต้องถ้าเอาจริงๆนะอ่านคู่มือเลยครับว่าอ๋อจะเลื่อนจุดโฟกัสตรงไหนนะครับ มาดูรุ่นนี้ บ้างครับ รุ่นนี้ก็ จุดโฟกัสให้ 9 จุดเหมือนกัน นะครับ ย้ายได้เหมือนกัน หรือว่าจะให้เป็น auto ก็ได้นะครับ แต่มาดูรุ่นของ mirrorless แล้วกัน mirrorless นะครับ ก็ใช้วิธีเลื่อนหน้าจอเอาเลยนะครับ จิ้มเอาเหมือนโทรศัพท์มือถือเลย นะครับ ครับตัวต่อมาที่ต้องรู้นะครับ ก็ต้องรู้ว่า เขาปรับโหมดกล้องตรงไหนนะครับ อย่างตัว 100D นี้ ใช้การหมุน dial ตรงนี้นะครับ หมุนจากโหมด M นะครับก็มีตุ่มขาวๆชี้จากโหมด M มาโหมด AV โหมด TV โหมด P โหมด Auto โหมด Auto ไม่แฟลชโหมด Creative Portrait Landscape Macro Sport หรือก็ Scene อะไรพวกนี้นะครับ ต้องรู้ว่าการปรับโหมด ปรับตรงไหนนะครับ กล้องตัวนี้ก็เหมือนกัน อย่างตัว 60D ตัวนี้ โหมด P เนี่ยแล้วก็มี mark ตัวนี้นะครับ โหมด TV โหมด AV โหมด M ครับ นี่ก็เหมือนกัน ก็ ปุ่มปรับโหมด P TV AV M ครับ โหมดวิดีโอ นี่คือ dial ที่ปรับโหมดนะครับ สิ่งที่ต้องรู้ต่อมาก็คือ การ ชดเชยแสงครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนโหมดแป๊บนะครับ กล้องตัวนี้แล้วกัน กล้องแต่ละตัวมีการชดเชยแสงที่แตกต่างกัน มันก็ถ้าเปรียบกับโทรศัพท์มือถือก็คือเลื่อนให้มันมืดลง แล้วก็ทำให้มันสว่างขึ้นนั่นเองนะครับ ในกล้องDSLR นะครับเขาจะมีสเกลบอกตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้ครับ ที่ X นะครับที่ไฮไลท์อยู่เนี่ย จะมีศูนย์นี่คือ ศูนย์ก็แล้วกันเข้าใจว่ามันศูนย์นะแล้วก็ถ้า ชดเชยไปทางซ้าย มันก็จะติดลบเห็นไหมจะมีเครื่องหมายติดลบ ก็จะมืดลง ชดเชยไปทางบวกก็จะสว่าง นะครับและวิธีการกดปุ่มเนี่ยปุ่มอย่างกล้องตัวนี้ต้องกดปุ่ม AV ค้างแล้วก็เลื่อน Dial ครับแต่ถ้ากล้องตัวนี้กล้องอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวโหมดอะไรอยู่โอเคกล้องตัวนี้หมุน Dial ได้เลย Dial ฝั่งนี้นะสะดวกกว่า ชดเชยบวกชดเชยลบ อันนี้เราชดเชยไว้ปกติก่อน ครับ เพื่อที่เราจะสามารถควบคุมแสงว่ามันจะสว่างมากสว่างน้อย กล้องตัวนี้ก็มีเหมือนกันอยู่ตรงนี้ครับ กดกัน โหมดอะไรอยู่ ก็เปลี่ยนโหมดก่อนนะครับ เดี๋ยว เปลี่ยนหน้าจอแป๊บ เหมือนกันครับอยู่ตรงนี้ ชดเชยเหมือนกันแต่วิธีชดเชยหมุนไดแอล นะครับชดเชยบวกชดเชยลบ โอเคครับ ครับตัวต่อมานะครับที่ต้องรู้นะครับก็คือ เดี๋ยวขอหมุนไปที่โหมด M ก่อนนะครับ เพื่อจะได้อธิบายให้ชัด ก็ตัวนี้ครับ การตั้งค่า3ค่าด้านบนเนี่ยครับคือ Speed Shutter เนี่ยครับ ว่าเขาปรับตั้งตรงไหนนะครับอย่างกล้อง 60D ตัวนี้ใช้ Dial ตรงนี้ครับปรับตั้ง Speed Shutter นะครับ และตัวต่อมาตัวนี้ครับ ค่ารูรับแสงค่า F กล้อง 60D ตัวนี้ตั้งหมุนตรงนี้ F8 F อะไรพวกนี้ตัวเลขนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือค่า ISO ว่า ถ้าเราจะปรับ ISO เนี่ยเรากดปุ่มตรงไหนนะครับ นี่ตัวนี้กล้องตัวนี้ก็มีอยู่ด้านบนนี่กด ISO เข้าไปจึงก็ให้ ก็จะมีตั้งแต่ Auto ครับ เดี๋ยวขอโฟกัสใหม่ก่อน โอเค นะครับก็จะมีตั้งแต่ Auto 100 ไปเรื่อยๆจนถึง 12,400 อันนี้เรามาตั้งไว้ที่ Auto ก่อนนะครับ มาดูกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับคือเป็นการตั้งค่าเหมือนกันนั่นแหละครับแต่ว่า ตำแหน่งของการปรับตั้งค่ามันไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเข้ามาโหมด M ก่อนนะครับ อย่างตัวนี้ถ้าจะตั้ง speed เหมือนกัน dial ข้างบน ครับ แต่ถ้าจะปรับตั้งค่ารูรับแสงให้กดปุ่ม AV ค้างไว้ แล้วถึงจะหมุนได้ เห็นไหมครับ ปรับตั้งค่าเหมือนกัน แต่ว่าไอ้ตำแหน่งการปรับปุ่มอะไรพวกนี้มันจะอยู่ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ปรับ ISO ปรับตรงนี้กดจิ้มจึงเข้าไป จึงเข้าให้ ก็ปรับ ISO กัน ได้ นะครับ เดี๋ยวขอ auto ไว้ก่อนนะครับ กล้องของคุณเป็นรุ่นไหน ยี่ห้ออะไรก็ให้รู้หาให้เจอครับ อ่านคู่มือก็ได้ให้เจอว่าการปรับตั้งค่าพวกนี้อยู่ตรงไหน อย่างกล้องตัวนี้ ก็หมุน dial ด้านบน dial นี้ ปรับ speed ดึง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  ส่วนจะปรับ ค่า F ให้กดตรงนี้กันหนึ่งครั้ง จึง แล้วก็หมุน dial เหมือนเดิม ปรับ นะครับ แล้วยัง touch screen ได้ด้วยนะครับ จิ้มเข้าไป ตั้งค่า F แบบจิ้ม back ลงมา ตั้ง speed แบบจิ้มเอาก็ได้ ออกมา ครับ แล้วก็ ISO ให้กดปุ่มนี้ ด้านบน หรือไม่ก็ เดี๋ยว auto ไว้ก่อน หรือไม่ก็ใช้ touch screen จิ้มจึง ก็ปรับ ISO ได้ เหมือนกันนะครับ เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ ลองดูนะครับว่าในกล้องของเรานั้น ปุ่มพวกนี้ปรับ3ค่าเนี่ยครับ อยู่ตรงไหนเนาะ ครับ ต่อไปก็ลองถ่ายภาพกันเลย ทีนี้มาดู step การถ่ายภาพนะครับ กล้องทุกตัวจะมี step เหมือนกันนะครับ ก็คือ สิ่งแรกเลยโฟกัส เราเลือกจุดโฟกัสก่อน ว่าจะให้โฟกัสแบบอัตโนมัติ หรือโฟกัส แบบเฉพาะจุดจุดเดียว จะให้โฟกัสจุดไหนของภาพนะครับ ผมเลือกจุดเดียวอย่างนี้นะ เสร็จแล้วลองโฟกัสดู ลองถ่ายดู กดชัตเตอร์ไปครึ่งนึง step ที่2นะครับ กดชัตเตอร์ครึ่งนึง เลือกจุดโฟกัสเสร็จแล้ว เล็งภาพเสร็จแล้ว กดชัตเตอร์ครึ่งนึง ให้กล้องโฟกัส ลองเล็งที่ตาดูนะครับว่าเล็งที่ช่องมองตาภาพดูนะครับว่า มันโฟกัสถูกจุดที่เราต้องการหรือไม่นะครับ กดชัตเตอร์ครึ่งนึง ลั่นชัตเตอร์ ปั้ง ได้ภาพมาแน่นอนนะครับ คราวนี้ ถ้าจะฝึกถ่ายนะครับ ผมให้ฝึกถ่ายที่โหมด P โหมด P นะครับ แล้วก็ ISO Auto นะครับ ทำไมถึงต้องให้หัดถ่ายที่โหมด P เพราะว่าโหมด P เนี่ย ทุกอย่างจะเป็นอัตโนมัติให้เราหมด แต่เราสามารถจะชดเชยแสงได้ ถ่ายภาพแรกถ่ายอะไรก็ได้นะครับ ลองเล็งถ่ายกด เล็งถ่ายมา สักภาพหนึ่ง นะครับ เสร็จแล้วให้ ชดเชยแสงไปทางลบ1 stop ถ่าย ต่อไปชดเชยแสง -2 ตบ แล้วมาดูภาพนะครับว่า ภาพที่เราถ่ายมาเป็นยังไง คราวนี้ลองชดเชยไปทางบวกบ้างบวก1ต่อไป บวก2เลย แล้วดูภาพนะครับ การทำอย่างนี้มันก็เหมือนถ่ายภาพด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ ที่เราสามารถจะเลื่อนปรับความเข้มความสว่างความมืดได้ แต่ว่าเราปรับด้วยการชดเชยแสง นะครับ ครับ ก็อย่าลืมฝึกถ่ายกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็ในคลิปหน้าก็จะเป็นการใช้โหมดอื่นบ้างนะครับ การค่อยๆขยับไปทีละนิดช้าๆนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการถ่ายภาพนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ